สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิชาติช่อแก้วครับ
ผมนายอิสริยยศบุญเจริญครับ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่อง
ผงฟูสลายกำลังครับ
โดยมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ หนึ่ง แก้ว ครับ สอง ช้อนในการตวง สาม น้ำเปล่า สี่ น้ำมันพืชครับ ห้า สีผสมอาหาร และสุดท้ายพระเอกของเราครับ ผงฟูครับครับ ต่อไปมาดูขั้นตอนวิธีการทดลองนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการ รินน้ำใส่แก้ว ครับ ใส่ประมาณ
ครึ่งแก้วนะครับ
ครึ่งแก้ว แก้วที่หนึ่ง
พบกับกำนันสไตล์ กำนันสไตล์
โอเคครับ ต่อไป
ต่อไปเราก็จะ
เราก็จะ
ใส่สีผสมอาหารลงไปนะครับ เพื่อให้มันมีสีสันสวยงามยิ่งขึ้นนะครับ
กะเอานะครับ พอประมาณให้ดูสี ที่สวยงาม เพิ่มมันไม่มีอะไรครับ เป็นการเพิ่มสีสันเฉยๆพี่ก๊อฟช่วยคนนะครับ
วันศุกร์ลองขึ้นแท็กซี่พี่ว่าไม่ดีเลยน้องจ๊ะอย่าหวังเรื่องซิงรถจอดนิ่งๆมิเตอร์เสื้อวิ่งอะไรวะสไตล์อย่างพี่แอร์เออไม่มีตุกตุกและดีลองใหม่จะลงโกกักกักเลยละน้อง
จากนั้น เราทำไงต่อครับ
จากนั้นเราก็จะใส่น้ำมันไปประมาณเศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะนะครับ
ครับ เป็นหนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะ แก้วและแก้วที่สองครับ ในปริมาณที่เท่ากันนะครับ โอเคครับ จากนั้นยังไงต่อครับพี่ก๊อฟ
จากนั้นเราก็จะเติมผงฟูไปนะครับ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะครับ
นะครับผงฟู เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนโต๊ะ
ครับ
โอเคครับ
เราผงฟูนั้นเราจะเติมไปเพียงแค่แก้วเดียวนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ ว่าผงฟู จะสามารถไอละลายน้ำมันพืชได้หรือเปล่านะครับ สลายให้มันแตกรวมเป็นก้อนได้หรือเปล่านะครับ
ก็อย่างเงี้ยครับ
หมดอะไรนี้นะครับ มันเทยาก
พบกับกำนันสไตล์
หนึ่งส่วน เอาไหมครับ
เยอะไปไหมครับ
ยังครับ
วันศุกร์ลองขึ้น
เราจะเริ่มใส่ลงไปแล้ว
เลยน้องจ๊ะอย่าหวังเรื่องซิงรถจอดนิ่งๆมิเตอร์เสือกวิ่ง
นะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เราก็จะคนผงฟูให้เข้ากับ น้ำกับน้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้นะครับ นะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้สักครู่แล้ว เพื่อนๆจะเห็นความแตกต่างตรงที่ว่า แก้วแก้วที่ใส่ผงฟูนั้น น้ำมันจะถูกแตกตัวเป็น
แก้วใบนี้นะครับ
เล็กๆเล็กๆนะครับ มากกว่าแก้วที่ไม่ได้ใส่ผงฟูนะครับ เนื่องจากผงฟูจะทำให้น้ำไขมันนั้นแตกตัวครับ จะจะทำให้ไขมันแตกตัวเป็นเล็กๆลงครับ ซึ่งเหมือนกับน้ำดีในร่างกายของเรานะครับ ที่จะทำให้ ไขมันภาย ภายในในที่ในการย่อยครับ แตกตัวเป็นเล็กๆทำให้น้ำย่อยสามารถจับไขมันได้มากขึ้นนะครับ ดังนั้นก็จะคล้ายกับการที่เราละลายน้ำตาล ครับ น้ำตาลก้อนกรวดที่เป็นก้อนนะครับ กับน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลทรายนะครับ การที่ ซึ่งน้ำตาลก้อนนั้นจะละลายได้ช้ากว่าน้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งยิ่งว่าที่มีพื้นที่ผิวมากเท่าไหร่ การ ละลายหรือการย่อยก็จะมากขึ้นเท่านั้นนะครับ
ครับใช่ครับ
ครับ การทดลองนี้ถือเป็นการเปรียบเทียบของการย่อยไขมันภายในร่างกายของเรานะครับ
อ๋อครับ
เอ่อการการทดลองของเราก็สิ้นสุดลงแค่เท่านี้นะครับ
ครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พบกับกำนันสไตล์